กระทะหมูย่างเกาหลี ใช้ ยี่ห้อไหนดี ก่อนอื่นขอเป็นกำลังใจให้กับนำพลหมูย่างเกาหลีด้วยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆไว้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับท่านใดที่คิดจะขายหมูย่างเกาหลีนะครับ ต้องเลือกใช้ของที่ราคาไม่แพงนะครับแต่ว่าดูดีนะครับ นำพลหมูย่างเกาหลีนั้นใช้ กระทะตาล่มนะครับดูดีนะครับล่องลึกราคาไม่แพงนะครับมีความหนาด้วยนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าดูตามร้านพลาสติก ที่เราจะไปซื้อก็นี่เลยนะครับใบละหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ ลังนึงนะครับก็จะสิบสองใบนะครับ เขาคิดราคาเป็นใบนะไม่ราคาเป็นโหลก็เหมือนกันนะครับก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบบาท แล้วถ้าเราไปส่งหมูย่างเกาหลีแล้วกระทะ หายทำไงดีนะครับคราวนี้ ถ้าหายใบตั้งหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ เตาอีกแล้วครับเตา เตาหายกระทะหายนี่ขาดทุนนะ ไม่ใช่จะได้กำไรนะครับของไปส่งสามร้อยบาทนี่ เตากระทะหายนี่คือหายไปสองร้อยเลยนะครับแล้วก็ค่าขนส่งด้วย ค่าค่าหมูกระทะเราด้วยนะครับหายไปเลยนะครับไม่มีเลยนะครับวันนั้นนะครับ เอายังไงดีครับถ้าหายเก็บเงินไหมหรือปล่อยไปเลย อันนี้นะครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าของร้านนะครับ ถ้าคนส่งไปส่ง แล้วก็ตอนเช้าต้องไปเก็บนะครับถ้าหายเดี๋ยว คนงานที่ไปส่งก็จะโทรมานะครับ นำพลหมูย่างเกาหลีนั้น ประเมินแล้วนะครับการไปเก็บเงินลูกค้านะครับก็คือ จะทำให้เสียลูกค้าไปเลยนะครับบางคนไม่เข้าใจนะครับคือก็ถ้าเก็บเงินก็โกรธเลยนะครับ ถ้าทำไมกระทะหายต้อง ต้อง เก็บเงินนะครับ อันนี้คือเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับทางร้านก็จะ ขาดทุนนะครับคือไม่ได้ ตรงนั้นนะไม่ได้เลยนะครับวันนั้นนะครับ ส่วนลูกค้าก็เสียกำลังใจนะครับคือ คือบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะครับคือลูกค้าก็ไม่อยากจะ ไม่อยากจะทำให้หายนะครับแต่บางครั้งนะครับมันก็ห้ามไม่ได้นะครับ เรานี้เราไม่โทษใครนะครับแต่ ยังไงก็ตามนะครับคือตอนนี้ก็ไม่ได้เก็บ แล้วนะครับไม่ได้เก็บแล้วคือ ถ้าลูกค้าประจำจริงๆนะครับคือไม่เก็บครับคือเข้าใจว่าเราก็ยังได้กำไรกับเขาอยู่นะครับถ้าเขาสั่งเรานะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับการเลือกใช้กระทะหมูย่างเกาหลี Delivery นะครับ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะครับจะเป็นประโยชน์กับ หลายๆท่านนะครับที่ คิดว่าอยากขายหมูย่างเกาหลี Delivery นะครับ อย่าลืมนะครับฝากคลิปวิดีโอของนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ